พระคาถานกการเวก ใช้ภาวนาเจ็ดจบเสกสีผึ้งทาปากเสกน้ำดื่มก่อนออกจากบ้าน เจรจากับใครเป็นที่ถูกใจนักแล เวลาสีปากให้สีจากขวาไปซ้ายสามครั้ง แล้วห้ามพูดหยาบคาย ห้ามพูดโกหกเด็ดขาด ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า Jivhāyaṃ dhuraṃ vācaṃ jivhāvācanti bhusassitva saddaṃ sutvā ca suntaraṃ piyāyeva piyantu nā. ท่านว่าพระคาถาบทนี้ใช้เสกลงในขันน้ำเปล่าล้างหน้าชโลมศีรษะ ก่อนออกจากบ้านเวลาใดก็ตาม จักเปี่ยมไปด้วยความเมตตามหายมประเสริฐดีนักแล หรือจะเสกลงสิ่งใดก็ได้ ล้วนแต่มีเมตตาทั้งสิ้น ด้วยพระคาถาบทนี้ท่านได้มีพระคาถาติดตัวจะเป็นประเสริฐมงคลและเป็นเลิศทางเมตตามหาเสน่ห์ยิ่งนัก